สบายดีเบิดพี่น้องเนาะ จะเดินบ้านหน้ามาเลยพี่น้องสามสี่มือเอ้ยสี่หาวันมาพี่น้องคลิปพี่น้อง อยากมีเสียงไปได้พี่น้องฝนตกบรรยากาศดีดีมันก็ได้พี่น้อง ผมมาบอกกันที่เก้าพี่น้องเอ้ยฝนตก เป็นด้านเก้าพี่น้องไฟกระดับมันจะมืดคือพี่น้องเอ้ย ไฟดับก็คืออีกที่ ออกมาชมบรรยากาศข้างนอกน้ำกันนะพี่น้อง ไอ้นั่นฮะเสียง น่ะเนาะ มาใช่นะ มาเจ้า มาเด้อเจ้า มาเจ้า ไปเปิ้ลยกโก้โอ้ ฝนตกพี่น้องฝนตกคักคักบรรยากาศดีดีพี่น้องไอ้นี่ ธรรมศาสตร์ด้านหลังพี่น้องฝนมาตกหลายมือหลายเว้นเลยพี่น้อง ฝนตกจากจากเกเกฝนตกหลายฝ่าหลาวันกี่ฝุ่นขึ้นกุ้มกุ้ม ไปตกแห้งเติบพี่น้อง เสียงก็สิบ่ดังมาได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งภาพไปพร้อมๆกันเลย ฝนตกแห้ง เอื้อเอื้อ น่ะ ทางด้านเนื้อก็สิเป็น พี่น้องเพิ่นมาซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องติดอยู่คนไปบ่ได้พี่น้องเมื่อบ่ได้ กำลังนั่งขาให้คนเศร้าเพิ่นว่า <coughs> เสียงแหบเสีย จะเดินมาหน้าเป็นวัดพี่น้องไข่สองสามมื้อบ่ได้ลงคลิป เสียงก็ยังบ่แจ้งอยู่พี่น้อง เสียงเป็นเงืออาอยู่ นำเส้นทางไหลกระตาดกระตีดแห้งกระดอก ก็แจ้งบ่ได้ แห้งเติบบ่ได้พี่น้อย นำไหลทางโอ้ตาตาตานะ โอ้ข้างเนื้อก็เป็น เต็มทางแล้วพี่น้อง อ้าวฝนตกเดือนหาพี่น้อง ดอกคูณบ้านเติมกันเติมพี่น้องเอ้ย ผักกระดอกโอ้ยใกล้แต่บ่มีฝุ่นฝนตกมานะใกล้ๆแน่ อันนี้คนติดแล้วคนที่ไปไสมาไสพี่น้องนี่มาซื้อเครื่องซื้อกองที่ไปผมว่าแต่ว่าเพิ่นจะห้ามเพิ่น เนาะไม่ได้บอกก็ได้จากกันแล้วเนาะ มันมีตกลายมือแล้วหวานมือซื้อตกถ้ามันให้ปากนะแหงได้ มาเล่าแล้วกี่พูนอยู่กุ้มๆอยู่ ตกเปลือกผักเปลือกผักก็ได้แต่แหง แหงไรเตอร์ได้ตกมานำไรถีบเลย แหงเติมได้การอยู่ เพราะมันล่างขี้ดินขี้พุนได้กองใหม่กองต่อดิ นำไรเตอตาเตอตาดิ ทำยาตกน้ำละซีน้อยกับไม่ละขี้พุนแล้ว ของรถเข้าหมอคนขี้ดินนั่นเรียกว่าหลดลายนะ มาหลดลายแดงสมือนี่ เบิ่งด้านนี้พี่น้องเอ้ยขักกระดอกฝนตกมาเลยสดชื่นพี่น้องเอ้ยฝนตกเดือนหายอีกแล้วพี่น้องฝนดีอยู่ปีนี้ย่านแต่ว่ามาที่เฮาสิดำให้ดำหน้าฝนสิบ่มีแล้วพี่น้อง <coughs> เสียงบ่มีพี่น้องเสียงบ่แจ้งขอโทษขออภัยหลายไข่พี่น้องสามมือสี่มือและสีนนบ้านหน้าก็ได้ คิดว่าสิบ่เป็นหวัดเป็นไข้น้ำหมูก็ยังเป็นพี่น้องเอ้ย ตัวและคนคือกันผู้หนึงเป็นผู้สองก็เป็นพี่น้อง เสียงแหบว่าในเสียงบอกก็ดีได้ไปซักยาซะ ให้หมอแท่งไปว่าในถือหมอแท่งจุ๊บจะได้ ได้เข่าไปเข็มหนึ่งพี่น้องทางก็สีไข่ๆแน่พี่น้องเอ้ย แต่ได้พี่น้องโลกไอ้กะโหลกกระดักกระดอก เออฝนตกออกแข่งคนบ่ได้พี่น้องออกแข่งได้ที่ยังแข่งคน แต่น้ำให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้อง บรรยากาศทั้งบ้านนะของทาพี่น้องเมืองสองคอนห้าวตอนนี้ฝนตกมาแล้วเดือนหาเวลาเก้าโมงตอนนี้พี่น้อง ตกมาจอดจีดจอดจีด ในอย่างหนทางกับบ่มีบ่มีรถดอกพี่น้องคันฝนตกมารถกับบ่มีคันบ่มีฝนแล้วรถก็หลายขี้ฝุ่น ไงกลุ่มกลุ่มในหานเฮาก็อยู่ในแคมทางพี่น้องแคมทางใหญ่แต่ทางก็เหียนบ่ได้พี่น้องเบิ่งเอาเท่านั้นนะ เที่ยวได้ขางนึงพี่น้องเที่ยวได้แต่ขางเบื้องเดียวขางนั้นเป็น น้ำเซาะน้ำเจือนไปเบิดพี่น้องเป็นคลองเบิ่ง เขามาครึ่งทางแหละพี่น้อง โอ้ยเป็นหวัดคัดจมูกพี่น้องไปไสมาไสก็ลำบากยุ่งยากเป็นหวัดเป็นไอน้ำโหนกน้ำไผ่พี่น้อง ก่อนแล้วก็มีซาเล้งแก่ยังคนเพื่องก็โกยคนเพื่องว่าอะไรพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย โอ้เหยียบน้ำโค้งโค้งมาพี่น้อง ไม่แต่สะเอิกพี่น้อง สะเอิกสะเอิกบริสะเอิกพี่น้องไว้บาวไทยว่าจะเอิกพี่น้อง เอิกเอิกเอิกใดๆรถแลนมาพี่น้องเอ้ยครับ เอามาในนี้คือกันก็มาสิ อืมเสียงก็ได้ แม่รถมันบ่มีลมพี่น้องขางเลย ขางเลยบ่มีลมเลยพี่น้องเอ้ย มาทางเลิศนะนะ มาเลยซะ เป๊ะ เครื่องเครื่องเปียกเบิดพี่น้อง ฝนทำมา กันเลย โอ้ตรงน้ำไหลพี่น้องตรงน้ำไหลต่ำคลอง อืม คือเดี๋ยวจากสะเออเอาเลยเลยถ้าบาทนี่ เอ้ยว่ายังกับบ่ได้พี่น้อง ขออนุญาตบาดคำไปกินน้ำก่อนด้วยหนึ่ง อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆพี่น้องคลิปเต็มคลิปสำคัญสำนี่ที่ขอลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้พี่น้องสิรนบานา แล้วก็ย เป็นหวัดเป็นไข้พี่น้องเสียงเออตลอดบกเศร้าบกขาด ห่างหายจากพี่น้องไปสี่มือหามือพี่น้อง คิดว่าพี่น้องก็คงสิกินฮอดคือสินนกินฮอด พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยกันเด้อพี่น้อง ขอขอบมกขอบใจพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง โอ้ย